สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีครับแม่ค่ำครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่1สิงหาคม 2567 นี่ค่ะ
ครับ
แม่ค่ำนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมเขาต่อเนื่องมานี่ติดต่อกันหลายงวดแล้วค่ะ
ครับ
งวดนี้เขาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาครับ 63 63 เนาะ
งวดวันที่16กรกฎาคม 2567 ค่ะ แม่ค่ำนี่เพิ่นฝันในคลิปนี้เนาะค่ะเพิ่นฝันว่า
หมามาขาบขา
หมามาขาบขาเนาะค่ะ
เอาเนื้อมาให้
ค่ะ
อืม
เขาเอาเนื้อมาให้เสียไปแจกหมูน่ะนะที่แบ่งหมูกินเบิดหมูเบิดคุ้มนี่ล่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
บานี้ม้านั่นเพิ่นว่าเพิ่นอันนี้มาเพิ่นขาขาไว้
อ่ะนี่
เพิ่นบ่ให้เอาไปให้หมู่
เพิ่นบ่ให้ไปให้หมูบัดมาเขาฝันบัดรุ่นเพิ่นก็ว่า ขนาดขาขาไว้ยังเกือบบ่อยู่เนาะเพิ่น
ค่ะเทวดาเป็นคนบาแม่นบ่คะ
อืม
แม่น
เป็นคลิปที่สองเนาะตัวเนาะตัวนี้เป็นคลิปแรกเลขเขาค่ะ
ค่ะ
อายุแม่ค่ำค่ะ63 ปีเพราะว่าม้าขาบขาเนาะค่ะ เขาอายุของแม่ค่ำค่ะ
พรรษาแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะฝันจังไดคุณแม่
ฝันเห็นงูมันสิมากัดก็เลยว่าโอ๊ยอันบ่ได้ดอกกัดบ่ได้ก็เลยว่าแต่เจ้าของก็ย่านอยู่ก็เลยเอางูเอากระสอบมาให้ เอากระสอบเพื่อนเอากระสอบเพิ่นว่าเอากระสอบใส่หมูนั่นว่าเพิ่นเอิ้นแต่เพื่อนเนาะก็เลยเอาใส่กระสอบใส่กระสอบมันน้ำบัดนี้ตารางเฮือนไหลเลื่อนเลื่อนเลื่อนอยู่ก็เลยว่าเอามัดปากกระสอบทิ้งลงน้ำใส่กระสอบปุ๋ยสีเขียว
ค่ะ
ทิ้งลงน้ำบัดนี้ให้มันตาย ไว้มันตายเนาะมันก็บ่ตายมันก็ฟูขึ้นมาฟูขึ้นมาบินออกมาเป็นแซ่ๆเป็นไก่หน่อยสามตัว
อืม
เป็นไก่หน่อยสามตัว
เป็นไก่หน่อยสามตัว
ฝันซ้ำนี่บ่คุณแม่
ค่ะ
ฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชมบาดนี้แอดสิขออนุญาตถามแม่ค่ำเนาะค่ะ งูนี่ ตัวใหญ่ซ้ำใด
ง่ายใหญ่เด้ทำขาอุ่ยคุณตีจนว่าใส่จน เครื่องกระสอบเว้ย
อืม
ถีบลงให้มันจมยังว่ามันบ่จม
ค่ะ
มันก็บินออกมาเป็นไก่
บ้านนี้ คุณแม่นี่ จับงูกับไผ
กับหมูยังว่าหมูที่ตายไปแล้วนั่น
จักคนกันคุณแม่
จับซอยสองคน
สองคนกับหมู่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
แม่น
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเนาะค่ะ อายุจักปี
อายุซ้ำกันนี่ตัว
63 ปีซ้ำกันกับคุณแม่
แม่น
รุ่นเดียวกันแม่นบ่
รุ่นเดียวกันเขาโรงเรียนกัน
เกิดพศหยังคุณแม่พศคุณแม่เกิดพศหยัง
2504
คุณแม่เกิดพศ2504 ค่ะหมู่ก็สิเกิดพศ2504คือกันเนาะค่ะ
แม่น ค่ะ
ถ้าว่าอายุซ้ำกันอันนี้แอดก็ถามให้เนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้เนาะค่ะ คุณแม่ค่ะก็สิมาถามต่ออีกบัดนี้
ค่ะ
ว่า นก
งู
งูนี่กลายเป็นไก่แม่นบ่คะ
กลายเป็นไก่
งูนี่กลายเป็นไก่บินออกมาจากกระสอบ
กระสอบนั่นที่เอาเข้าไปนั่นเป็นงูยังว่าจากงู
ตอนบินออกมาก็เป็นไก่
บินออกมาเป็นไก่โอ้มันบ่ตายตัวมันออกมาเป็นไก่เฉยก็เลยว่า
ค่ะ
เป็นไก่หน่อย
ไก่จักโตคุณแม่
สามตัว
ไก่สามโตค่ะท่านผู้ชม ถ้าแม่นตีตัวเลขให้บัดนี้คุณแม่สิตีให้ตัวใดนอ
397
397
งูก็ตีเจ็ด
งูก็ตีเป็นเจ็ด
ค่ะไก่กับเก้า
ไก่ก็เก้า
ไก่หน่อยสามตัวกับสาม
97
397
คุณแม่ตีให้397เนาะค่ะหรือสิกลับเอาเป็น793ก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ ก็แล้วแต่ตัวผู้ซื้อเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วแต่ผู้ซื้อค่ะตัวนี้ตัดกับหมุนเอาคุณแม่เพิ่นว่าค่ะ
ค่ะ
แนวทางของคุณแม่ก็ชัดเจนเนาะค่ะ ฝันก็บ่ซับซ้อนเนาะคุณแม่ฝันสั้นๆค่ะเข้าใจง่ายค่ะ
บ่ ค่ะ
บ้านนี้งูนี่คุณแม่คิดว่าเป็นงูหยังในความฝัน
จงอางเนี่ยว่าจงอางดำปื้อเลยกะยาน
อืม
ดำ
มันไปทำลายคนก็ยังว่า
อืม
มันดำแบบ บ่คาดคิดนะคิดว่ามันสิ
ครับ
อืม
จันไปเฮ็ดคน
ค่ะ
ในความฝันคุณแม่เห็นน้ำแม่นบ่ครับ
เห็นน้ำทิ่มลงน้ำแบบ
น้ำนี่เป็นน้ำ เป็นน้ำหยังคุณแม่
น้ำคลองนี่ล่ะเพราะว่าอยู่
เป็นน้ำคลอง
เจ้าของอยู่ทางงานมันก็ไหลไปน่ะนะ
ครับ น้ำคลองนี่เป็นน้ำไหลแม่นบ่คุณแม่
อืม
มันเป็นน้ำไหล
น้ำคลอง
ไหลเลียนเลียนเลียนก็เลยทิ่มลงว่าทิ่มทิ้งงูตายคากระสอบ
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะมันบ่ตายที่มันก็ฟูขึ้นมามันก็บินออก
เป็นไก่
เป็นไก่
อืม
บ่เคยฝันแนวนี้จักเที่ย
ครับ
โอ
น้ำมันเป็น้น้ำคลองเป็นน้ำห้วยมันคุณแม่
เป็นน้ำห้วยน้ำคลองนี่แหละ
ใหญ่ปานใดมันคุณแม่ใหญ่บ่ในความฝันนี่กว้างปานใดน้ำครับ
ประมาณตามน้ำห้วยน้ำซ่อมมันนี่ล่ะ
เป็น
อืม
น้ำห้วยฮะนี่ล่ะ
หรือน้ำใสหรือน้ำขุ่น
น้ำใสมันอยู่อันก็งานก็อยู่เทิงน้ำเนาะ
ครับ
ค่ะ
เทิงน้ำนี่หมายถึงว่ากวมคลองอยู่หรือว่าอยู่ฟิริม
กระทิมลง ความคลองอยู่
อืมกว
โอ
นะ
มข้อง
้แสดงว่าบ้าน
มันอยู่ใต้ถุนบ้านอยู่ใต้ถุนบ้าน
ใต้ถุนบ้าน ก็เป็นน้ำ
ค่ะ
ก็เลยถิ่มลง
โอ้
มันก็จับแล้วก็มัดปากแน่นๆถิ่มลง
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ให้มันตายจมน้ำขึ้น
ครับ
แต่ว่าก็ได้จับงู
บ้านนะ จับงู
อืมคุณแม่จับเองเลย
จับ
ค่ะ
ไล่ใส่กระสอบแล้วล่ะย่านเพิ่นมันไปเฮ็ดคนทำลายคนเพราะว่างูนี่มันเป็นงูพิษก็เลยว่า
อืม ค่ะ
ก็คือครับ
แม่ คิดว่ามันจะเป็นงูโศกงูลาบนะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็คือความฝันคุณแม่นี่ฝันเห็นงูเนาะเห็นงูนี่คุณแม่คิดว่าน่าจะเป็นงูจงอางเพิ่นว่าแต่ว่า
งูจงอาง
งูจงอางแต่จับใส่กระสอบเนาะจับใส่กระสอบกับหมู่แล้วก็มัดปากถิ่มลงน้ำถิ่มลงมาจากเฮือนบ่คุณแม่
งูใหญ่
ทิ้งลงจากเฮือน
เฮือนเป็นเฮือนผู้ใดบัดนี้
จักกะจักงานผู้ใดก็ได้อยู่ทั้งเฮือน
แต่ว่าเป็นเฮือน
อืม
บัดนี้ปรากฏว่าในความฝันนั่นใต้เฮือนเป็นคลองน้ำ
เป็นน้ำเป็นคลองน้ำ
แต่ว่าเป็นคลองน้ำใหญ่
อืมแต่บ่ฮู้ว่าเป็นบ้านของไผเป็นเฮือนไผเนาะ
บ่ฮู้ว่าเฮือนไผ
มีเฮือนมีน้ำ
แต่ในฝันน่ะฝันว่าเจ้าของได้อยู่เทิงเฮือน
ได้อยู่ทั้งเฮือนก็เลย
ครับ
อืม
บอกว่าบอกงูนั่นว่าจับจับจับถิ่มลงน้ำ
ค่ะ
ครับ
ให้มันตายบ่ต้องให้มันไปทำลายคน
อืม
บัดเพิ่นนั่นปืนขึ้นได้บินลงมาเป็นไก่เนี่ยจังว่า
แต่ว่าปากกระสอบนี่ก็ไขออกได้
ขายออกได้คือมัดแบบอันแน่นๆเลยไหนว่าให้มันตายอยู่หั่น
อืม อืม
แม่ก็เลยว่างูโศกงูลาบ
ครับ
อืม
พอตื่นขึ้นมางูโศกงูลาบได้นี่ว่า
อืม ค่ะ แนวทางของคุณแม่ก็ให้มาชัดเจนเนาะค่ะแล้วก็แอดก็ได้ถามอายุของหมู่เพิ่นแล้วค่ะอายุรุ่นเดียวกันกับแม่ค่ำเนาะค่ะแม่
ค่ะ
ครับ
ค่ำก็เกิดพ.ศ. 2504เพิ่นว่าค่ะอายุ63ปีเพิ่นว่าค่ะก็ไปบวกลบคูณหารเบิ่งเนาะค่ะว่าสิตรงบ่เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดบวกลบคูณหารให้ค่ะ
ครับแต่ว่า คุณแม่นี่ให้เป็นตัวเลข ตัวที่ตีจากความฝัน สามตัวนี่เนาะครับคุณแม่เนาะ
เจ็ด
793
793เนาะ 793ตัวเดียวบ่คุณแม่
ค่ะ
ค่ะ ตัวเดียว
793 ค่ะ
ครับแต่ส่วนเลขอายุก็ ถามให้เพื่อ FC เพิ่นจะฮู้เนาะ
ค่ะ เดี๋ยวแอดลงให้นำค่ะเลขอายุค่ะ
ครับ บาดนี้ก็ขออนุญาตเนาะขออนุญาต เฮือนนี่ถ้าสมมุติว่าฝันเห็นเฮือนนี่สิตีเป็นตัวใดเป็นหาเนาะ บางคนก็น้ำนี่ ก็แล้วแต่เพิ่นสิตีบางคนมันก็เห็นเป็นบึงเพิ่นตีเป็นอีกตัวหนึง
น้ำกันหนึ่ง
ค่ะ
น้ำไหลเป็นอีกตัวหนึงแม่น้ำเป็นอีกตัวหนึงเนาะแต่ว่าคุณแม่ในคลิปในฝันนี่เพิ่นตีเพิ่นเห็นน้ำไหลเนาะคุณแม่เนาะน้ำคือน้ำคลองคือ
ค่ะ
เออ
น้ำห้วยครับเพิ่นว่าแต่ว่าน้ำไหลเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
น้ำไหล ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะครับเนาะว่าสิเป็นตัวใด
ค่ะให้เพิ่นไปตีเอาเนาะค่ะ
ครับให้เพิ่นไปตีเอาเนาะเฮือนกับน้ำ
ค่ะแต่ว่าตัวเลขนี่แม่ค่ำก็ได้ให้มาชัดเจนแล้วเนาะค่ะเป็นความฝันของแม่ค่ำเองเนาะค่ะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมฟังความฝันแล้วอยากตีเพิ่มสามารถตีได้ค่ะคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันเนาะค่ะว่า
ครับ ครับ
แม่ค่ำนี่ฝันแบบนี้สิตีตัวเลขเป็นตัวใดเนาะค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่1สิงหาคม2567นี่ค่ะ
ครับ
คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังแล้วขอให้เก็บที่โศกๆมันๆงูนั่นเป็นงูอันโศกงูลาบแล้วล่ะนั่น
ค่ะ
ครับ
คือว่ามัดใส่กระสอบไปอย่างดียังออกได้เฉย
อืม
ออกมาก็เป็นไก่หน่อย
อืมไก่หน่อย3ตัวเนาะ บินออกมาเลยว่าซั่น
บินออกมา
อืม
กระสอบอีหยังสิไปเปิดได้ ว่าสิให้โศกให้ลาบตัว
อืม ค่ะ
มัดจนว่าบ่ให้ออก
ตัวนี้ก็ ค่ะตัวนี้ก็เป็นปริศนาให้ตีซอยกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นแนวทางค่ะค่ะขอบคุณแม่ค่ำค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่ค่ำครับเลข3ตัวเด็ดๆครับงวดวันที่1สิงหาคมพศ2567นี่ครับขอให้มีโชคใหญ่3ตัวตรงเนาะครับเนาะ397 397กับตัดเลนครับหมุนเอาเนาะครับเนาะหรือว่า793 793ก็ได้ครับอายุ63ปีครับพศเกิดนี่2504 2504ครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่ค่ำครับ397ครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ